รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
กลับมาเจอกับชายและพี่เฮนรี่กันอีกเช่นเคยนะครับในรายการ Movie Guru ของเรานะครับทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ทางช่อง
ใช่ครับ
GMM 25 นั่นเอง และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะร่วมสนุกกับเรานะครับมีกิจกรรมดีๆ ทางรายการของเราเนี่ยมาฝากกันเยอะแยะมากมาย เข้าร่วมกิจกรรมของเราได้นะครับทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru TV Show นั่นเองครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับไม่รีรอครับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการที่ทุกคนรอคอยกับข่าวสารดีๆ นั่นคือ SF News นะครับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางโรงภาพยนตร์ในเครือ SF นะครับซึ่งแน่นอนครับทุกๆ ครั้งที่เราดูช่วงนี้เนี่ยคอหนังนั้นจะมีความสุขมาก เพราะว่านอกเหนือจากการได้ชมภาพยนตร์ดีๆในเครือโรงภาพยนตร์ SF แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ อีกมากมายนะครับที่รอผู้ชมอยู่นะครับนำเสนอเพื่อเอาใจคอหนังโดยเฉพาะนะครับแต่ตอนนี้นี่นะฮะสำหรับใครที่คิดถึงป๊อปคอร์นหอมๆร้อนๆเนี่ยฮะ
อ่าใช่ครับ
สั่งได้ครับติดภารกิจติดประชุมไม่สามารถมาได้ต้องพาลูกไปทำภารกิจอื่นนะครับสั่งได้โดยผ่าน Delivery ครับ
แน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังอบอวลไปด้วยบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่อยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทาง SF เนี่ยนะครับก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันด้วยนะครับ ไปติดตามชมกันได้ในช่วง SF News ครับ
ช่วง SF News
ในช่วงที่ยังคงมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ คุณผู้ชมอุ่นใจได้เลยครับว่าเราจะปลอดภัยเมื่อดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เพราะเขามีมาตรการทำความสะอาดโรงภาพยนตร์ทุกเรื่องทุกรอบอย่างสม่ำเสมอ ที่บริเวณจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์นะครับจะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดสัมผัส และทำความสะอาดทุกจุดสัมผัส เช่น จุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์อัตโนมัติด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 30 นาทีกำหนดจุดรอคิวระยะห่าง 1 เมตร ส่วนบริเวณที่นั่งพักคอยหน้าโรงภาพยนตร์นะครับจะจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง และภายในโรงภาพยนตร์ทางโรงภาพยนตร์ในเครือ SF นะครับยังขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมภาพยนตร์ พร้อมทั้งมีการดูแลระบบปรับอากาศภายในโรงภาพยนตร์ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่เสมอครับทำการอบโอโซนภายในโรงภาพยนตร์ทุกวันหลังปิดให้บริการ นอกจากนั้นนะครับยังทำการพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อภายในโรงภาพยนตร์และเปลี่ยนผ้ารองศีรษะที่เก้าอี้ทุกรอบฉายกำหนดระยะห่างของการนั่งชมภาพยนตร์แบบมี physical distancing ที่เหมาะสมคือนั่งได้สูงสุด 2 ที่นั่งติดกัน โดยเว้นระยะห่าง 2 ที่นั่ง บริเวณจุดจำหน่ายป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มนะครับมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ บริเวณจุดจำหน่ายและกำหนดจุดรอคิวระยะห่าง 1 เมตร ใช้ถาดรับเงินและทอนเงินเพื่อลดการสัมผัส และยังมีการทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์และทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 30 นาที บริเวณห้องน้ำมีการกำหนดจุดในการเว้นระยะห่างการใช้อ่างล้างมือและโถปัสสาวะ โดยมีการกำหนดจุดรอคิวในการใช้บริการห้องน้ำระยะห่าง 1 เมตร เช่นกัน และก็ยังมีการทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุก 1 ชั่วโมง พร้อมกับทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสทุก 30 นาที เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอุ่นใจในการใช้บริการโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับว่าเราจะปลอดภัยเพราะ SF ดูแลด้วยใจครับ นอกจากนี้ SF และโค้กมอบความสุขและความคุ้มค่าต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2564 ครับ ด้วยชุด SF Coke New Year Gift Pack 2021 ภายในแพ็คนะครับประกอบไปด้วย Premium Bag 1 ใบครับ บัตรสมาชิก SF Plus Line Coke Limited Edition และ Jacket Card ที่มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์มากมายภายในบัตร ทั้งบัตรชมภาพยนตร์จำนวน 5 ที่นั่ง น้ำอัดลมขนาด 44 ออนซ์จำนวน 5 แก้ว และสิทธิ์สมัครแพ็กเกจโปรตามเจนจำนวน 1 สิทธิ์ ในราคาพิเศษ สิทธิประโยชน์เพียบขนาดนี้คอหนังต้องไม่พลาดนะครับ หาซื้อกันได้ตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาที่ร่วมกิจกรรม เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ มาอยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ยังคงเข้มข้นในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
เราสองคนนั้นพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับข่าวที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดในสัปดาห์นี้ ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ถึงแม้ว่าริชาร์ด ดอนเนอร์ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์รุ่นเก่าจะก้าวเข้าสู่อายุ 90 ปีแล้ว เขาก็มายืนยันนะครับว่าจะสานต่อภาพยนตร์ในตำนานที่เขาปลุกปั้นมากับมือเรื่อง Lethal Weapon หรือว่าชื่อไทยที่เรารู้จักกันดีกับ Riggs คนมหากาฬในการสร้างภาคที่ 5 อย่างแน่นอนครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นแนวตำรวจคู่หูแอคชั่นสนุกสนุกที่โด่งดังมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับที่ฉายไปในปี 1987 และมีต่อเนื่องมาจนถึงภาคที่ 4 นะครับที่ฉายไปในปี 1998 โดยทำรายได้รวมแล้วทั่วโลกนะครับมากกว่า 955 ล้านเหรียญสหรัฐสำหรับการกลับมาคราวนี้นะครับริชาร์ด ดอนเนอร์เผยว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับในการกำกับของเขาเพราะว่าเขาอยากจะปิดตำนานด้วยตัวของเขาเอง พร้อมๆกับเมล กิบสันและแดนนี่ โกรเวอร์ที่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนะครับซึ่งแต่ละคนก็อายุมากพอสมควรกันหมดแล้วด้วยนะครับจริงๆแล้วข่าวของการสร้างภาคที่5นะครับมีการพูดคุยและนำเสนอบทภาพยนตร์กันมานานเป็นปีแล้วนะครับแต่ก็เพิ่งจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างก็ต้นปีนี้เองครับคงจะต้องรอฟังข่าวดีกันต่อไปนะครับว่าจะถ่ายทำและวางกำหนดฉายเมื่อไหร่ หากมีข่าวเพิ่มเติมนะครับทางรายการ Movie Guru จะรีบนำมารายงานให้ได้ทราบกันครับ
I'm not gonna marry you.
ขอแสดงความเสียใจสำหรับแฟนหนังของ Ryan Reynolds และ Sandra Bullock นะครับที่จะได้เห็นทั้งคู่กลับมาแสดงภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ร่วมกันอีกครั้ง หลังจากที่เคยเป็นคู่จิ้นกันนะครับในเรื่อง The Proposal ที่ฉายเมื่อปี 2009 เพราะในที่สุดครับทาง Paramount ก็ตัดสินใจที่จะเลือก Channing Tatum มาประกบคู่กับ Sandra Bullock ในภาพยนตร์ผจญภัยโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง The Lost City of D ครับโดยจะเป็นการกำกับของคู่พี่น้องแอดัมและแอรอนนีและเรื่องราวก็จะเป็นการผจญภัยสนุกๆเหมือนเรื่อง Romancing the Stone ภาพยนตร์ที่โด่งดังของ Michael Douglas ในช่วงยุค 80 ครับ โดย Sandra Bullock จะมารับบทเป็นนักเขียนนิยายโรแมนติกที่บังเอิญเข้าไปในโลกนิยายที่เธอเขียน และผจญภัยไปในโลกแห่งนี้ร่วมกับนักแสดงในนิยายเรื่องนั้น ซึ่งนักแสดงคนนั้นก็รับบทโดย Channing Tatum นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงนั้นคงต้องติดตามความคืบหน้าในการสร้างนะครับที่คงกำลังวางแผนกันในเร็วๆวันนี้ครับ
If you are justice.
การถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Batman นะครับยังคงเดินหน้าถ่ายทำกันต่อไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าที่ประเทศอังกฤษจะมีการล็อกดาวน์ประเทศเป็นครั้งที่ 3 จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะหลังจากที่ต้องหยุดการถ่ายทำในการล็อกดาวน์ครั้งแรก และการที่พระเอกโรเบิร์ตแพตตินสันติดเชื้อไวรัส ก็ทำให้การถ่ายทำล่าช้าไปมากนะครับจนต้องเลื่อนไปฉายในปี 2022 แทน ที่ต้องเร่งถ่ายทำช่วงนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็ถือว่าใช้เวลาเกือบปีเลยทีเดียวในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโดยตัวอย่างแรกที่เผยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่า The Batman จะออกแนวมืดมนแบบหนังนัวนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจาก Batman ที่ผ่านมา ส่วนการฉายนั้นล่าสุดครับเปลี่ยนมาเป็นต้นเดือนมีนาคมปี 2022 ครับ มาที่ข่าวคราวของภาพยนตร์เรื่อง The Flash กันบ้างนะครับ หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ ทั้งเรื่องของบทภาพยนตร์ที่กว่าจะลงตัว และการเปลี่ยนผู้กำกับการแสดงนะครับ จนล่าสุดมาเป็นแอนดี้มูเชียตินะครับ ในที่สุดการถ่ายทำก็วางแผนแล้วนะครับ ว่าจะเริ่มในเดือนเมษายนนี้ณสตูดิโอของ Warner Brothers ที่ Leavesden ประเทศอังกฤษนั่นเองครับ แต่เรื่องของนักแสดงบางคนก็ยังไม่ลงตัวนะครับ แม้ว่า Ezra Miller จะยืนยันในการรับบทเป็น Barry Allen และ The Flash แต่ข่าวของการรับบท Bruce Wayne และ Batman ของนักแสดงทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็น Michael Keaton และ Ben Affleck นะครับก็ยังต้องรอการยืนยันให้แน่นอนอีกครั้งนะครับจนกว่าจะเริ่มถ่ายทำเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนอย่าง Ray Fisher นะครับที่ตกลงจะกลับมารับบท Victor Stone และ Cyborg ก็ประกาศนะครับว่าจะไม่มาแสดงในบทนี้อีกแล้ว นอกจากนั้นนะครับก็ยังมี Billy Crudup นะครับที่เคยแสดงเป็นพ่อของ Barry Allen ในภาพยนตร์เรื่อง Justice League ก็ถูกวางเอาไว้ว่าน่าจะกลับมารับบทนี้อีกครั้งเช่นกันครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Flash ครับวางเอาไว้ว่าจะฉายต้นเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ใครที่รอชมรอกันนานนิดหนึ่งนะครับ
มาร่วมสนุกกับคำถามจากภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman 1984 กันนะครับ เพียงตอบคำถามมาว่าซีรีส์ทางโทรทัศน์ขนาดสั้นเรื่องใดที่ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ปี 2019 ซึ่งแรงบันดาลใจมาจากคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริงของ Black Dahlia โดยได้คริส ไพน์มาแสดงนำและ Patty Jenkins มารับหน้าที่อำนวยการสร้างบริหาร และกำกับการแสดงทั้ง 2 ตอน ผู้โชคดีจะได้รับรางวัลคือ Pocket Pop Keychain จำนวน 2 รางวัล หากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาร่วมสนุกได้โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของรายการนั่นคือ Movie Guru TV Show ครับ สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
I can save today, but you can save the world.
วันนี้
One day, you will become all that you dream of and more. And everything will be different. This world is not ready for all that you will do.
Wonder Woman 1984 วันนี้ในโรงภาพยนตร์ และในระบบ IMAX 4DX MX 4D Screen X
สนับสนุนโดย Santa Fe เรามาเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Movie Guru กันดีกว่านะครับชาย
ครับ
นี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเรา กับการโฟกัสไปสู่ตัวอย่างที่มีชื่อว่า Songbird เป็นภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญที่พูดถึงเรื่องราวที่มาจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราก็จะนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง Contagion
อืมใช่ครับ
ที่เข้าตอน 2011 ที่เป็นเรื่องราวของการระบาดของไวรัสถ้าเราจำได้ ซึ่งค่อยๆ ลามไปทั่วโลกและมีการหมกเม็ดคือปิดบังเลยไม่ให้รู้ว่าสาเหตุของการระบาดนั้นเลวร้ายขนาดไหนแล้วก็มาได้ยังไง
อืม อืม การระบาดรอบใหม่ของเราในครั้งนี้ก็จะทำให้นึกถึงภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับจากประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับก็คือเรื่อง
โอ้
The Flu ที่ฉายไปเมื่อปี 2013 นั่นเองนะครับเป็นเรื่องราวของการระบาดที่แพร่กระจายเชื้อมาจากการที่มีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายนั่นเองแต่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคงจะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยกันดูแลตัวเองให้มากๆติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็อย่าตระหนกให้มากเกินไปแต่ที่สำคัญเนี่ยห้ามประมาทเด็ดขาดเลยทีเดียว
ข้อมูลเพิ่มเติม หนังเรื่องนี้เนี่ยอำนวยการสร้างร่วมของ Michael Bay จากภาพยนตร์ชุด Transformer เขามาร่วมอำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ซึ่งได้ไอเดียของเรื่องเนี่ยมาจากคนนี้ผู้เขียนบทชื่อ Simon Boyce Simon Boyce คนนี้ได้ดึงเอา Adam Mason ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้มาร่วมเขียนบทและกำกับหนังเรื่องนี้ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ของโควิด -19 จึงมาถึงสายพันธุ์ใหม่ในหนังเรื่องนี้ สายพันธุ์เนี่ยคือสายพันธุ์ 23นะโควิด 23 เขาบอกว่าค่าชีวิตคนเนี่ยติดเชื้อไปแล้ว100 ล้าน
ส่วนเรื่องราวเนี่ยเขาก็จะผสมสารความเป็นดราม่าของเรื่องราวความเป็นคู่รักเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาถูกสงสัยว่าติดเชื้อรัฐบาลก็เลยจะส่งตัวไปกักกันนั่นเองนะครับ ส่วนฝ่ายชายเนี่ยจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาพยายามที่จะเข้าไปช่วยคนรักของเขานั่นเองนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่มีการถ่ายทำในช่วงเดือนกรกฎาคมและก็สิงหาคม ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขากำลังระบาดกันอย่างหนักมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนักแสดงที่มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยครับมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น KJ Apa Sofia Carson นะครับ Alexandra Daddario นะครับรวมไปถึง Demi Moore ด้วยนะครับวันนี้ครับเราก็เลยมีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Songbird มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ ช่วง Movie Guru Focus
Good morning, Miss Garcia.
Good morning, sunshine. I miss you. I could kiss you right now.
Yeah, well, someday.
Curfew is now in effect. All unauthorized citizens must stay indoors.
Tensions rise as we enter the 213th week of lockdown.
A grim new reality emerges.
COVID-23 has mutated.
Beginning thermal scan. Thermal scan normal.
A horrifying new development today.
New data confirms the virus attacks the brain tissue.
Get on your knees! Hey, whoa, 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 whoa! I'm immune! I'm immune!
Worldwide death toll rises to over 110 million.
All infected Americans are being forced into quarantine camps.
Sarah. Sarah, what's going on?
Department of Sanitation.
Sarah, talk to me.
I think my neighbor has a fever.
It'll be so much easier if you just open the door. Mrs. Grant, you have visitors.
Sarah, please. Sarah, open that door. Sarah. Sarah, do not open that door.
No! Please! I'm not sick! I'm not sick!
Don't worry.
Beginning thermal scan. 3, 2, 1. Anomaly detected. Armed guards will be arriving in 4 to 6 hours. You must not attempt to leave your home, or you will be shot on sight.
This is my message to you. I know you're in there.
They're coming. I have to let you go.
No, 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 no. Sarah! Sarah!
Say goodbye to me.
Sarah, I'm not letting you give up.
This is my message to you.
I'm trying to save the one person left in my life that matters to me.
I can't help you. What you're talking about is illegal.
คุณผู้ชมครับชายครับ ถ้ายังไม่อิ่มกับตัวอย่างนะครับ เราสองคนยังคงจับตามองหนังเรื่องนี้ครับชาย
และตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
はい、これおまんじゅうとみかん。
あの。
誰ですか？柏木あかりです。
名前は篠崎瑠衣。
見えない分勘がいいんです。おじさんがどんな人かも大体わかりますよ。何年ですか？
ネズミ。
48。
背中に乗って。
後悔するよ。
大丈夫。
私の目見て。
見てるよ。
嘘つき。4年前のクリスマス、家族旅行に行ったの。
俺は許されないことをしたんです。
過去は変えられない。
今ならまだ視力が回復する可能性があるって。
私このままでいい。
お金は何とかする。俺があかりさんを助けるから。でかい金が動く。ファイトマネーは。
お前正気か。二度と戻ってこれなくなるぞ。
運命に翻弄される二人の切なすぎる愛。二人の選んだ未来とは。君の目が問いかけている。
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
เลือกอาวุธและออกไล่ล่ามหาศึกมหึมาระหว่างนักล่ากับอสูรยักษ์จอมพิฆาตปฐมบทภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่จากผู้สร้าง Resident Evil มิลาโจโววิช จาพนม Monster Hunter พร้อมออกไล่ล่าวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ถ้าคุณมาดูหนังเพราะอยากมาผ่อนคลาย แอบมาระบาย หรือบางทีก็แค่ มาหาเรื่องใกล้เธอ ไม่ว่าเหตุผลของคุณคืออะไร ขอแนะนำ SF Plus บัตรใหม่ ยิ่งดูหนังเยอะ ยิ่ง Plus Reward ได้เยอะ หรือจะ Plus Pro ตามเจน ได้ส่วนลดตามวัยเพิ่มด้วยนะ
สมัครฟรีที่ SF เท่านั้น นาย plus นะ คุณ plus ยัง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ครับและนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับ Spotlight ของเรานั้นต้องยอมรับว่ายังคงส่องไปสู่ความประทับใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ Wonder Woman 1984 ซึ่งเรื่องอัศจรรย์มากที่เราได้คริส ไพน์กลับมารับบทเดิม แต่ในรูปแบบที่ไม่มีใครคาดคิด
ใช่ครับ ภาคแรกเนี่ยคริสไพน์เขารับบทเป็นสตีฟซึ่งสตีฟเนี่ยเขาพาไดอาน่าไปรู้จักกับโลกภายนอกนะครับ
ใช่
มาภาคนี้เนี่ยกลายเป็นว่าสตีฟครับเขากลับมาในโลกยุคใหม่ที่เขาไม่คุ้นเคยไดอาน่าก็เลยเป็นผู้ที่พาสตีฟไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ
อืม อืม
แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือความรักที่เขาสองคนมีให้กันนั่นเองนะครับ
โอ้ใช่ใช่
แต่ว่าพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าต้องไปติดตามกันนะครับในโรงภาพยนตร์
ใช่ครับ
วันนี้ครับเรามีบทสัมภาษณ์ของคริสไพน์มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman 1984 กันในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
ช่วง Movie Guru Spotlight
Diana. One day, you'll become all that you dream of and more. And everything will be different.
He's loving awareness. He's in love with his lady. He's super happy to be back in the world in this new body. Bodies are cool. Trees are exceptional. Light flowing through trees is exceptional. So it was kind of a meditative practice for me to become one with Steve in the beginning of his journey in this film. It's just like being home again and going to work with people you really like. I've always said about Gal is that she has this incredible physical beauty. That smile of hers just lights up an entire room. We have great fun, we laugh, and that's always what I love about being with Patty and Gal. Again, my job is to fall in love and to make her laugh, and it's pretty fun.
ช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานะครับจะส่อง Spotlight กันต่อให้กับภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter นั่นเองนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมชื่อดังนะครับที่แฟนเกมตัวยงอย่างผู้กำกับ
ใช่ครับ
Paul W.S. Anderson เนี่ยเขามั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้คุ้มค่าแก่การชมในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนครับ
เหตุผลง่ายมากครับ เพราะผู้ชมนั้นจะได้ตื่นตาตื่นใจกับสัตว์ประหลาดที่พวกเขาโปรดปราน แต่วันนี้นะครับเราสองคนยังคงมีเบื้องลึกเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่อง Monster Hunter มาฝากกันในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
I love the video game Monster Hunter, and I can't wait for you all to see the movie.
I'm a huge fan of Monster Hunter, the video game. I've fallen in love with the monsters and the world, so now we're making the movie.
He really wanted to make sure that he not only did the obvious research, he knows the game, but paying attention to what people are saying online.
The fans can expect their favorite characters from the game live on screen.
The monster I fear the most, that I always have trouble fighting, is the Black Diablos. The Black Diablos is in the movie. We have the Rathalos, the Nerscylla. It's not a monster, but I love the Palico.
What?
We couldn't make a Monster Hunter movie without Palico.
It's being respectful towards the gamers, really, really making sure that the monsters and the world and the characters and certain moments from the video game are in the movie.
It smells good.
To see it come to life on screen, I'm pleased. Yes, this is the game, exactly how I envisioned it.
We knew that we were going to have to go to places like Namibia, Tankwa, Cederberg, fantastic places, fantastic landscapes, and amazingly, straight out of the game.
What you are going to see in this film is pretty astounding, and I think a pretty good indication of what came from the game.
I feel like it's a very, very special movie.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
ใช่ครับคุณผู้ชมครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ Movie Guru ประจำคืนนี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับ Prince Theatre Heritage Stay นะครับ สถานที่พักสุดคลาสสิกสุดฮิปนะครับ ในย่านบางรักสีลมนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าสถานที่นี้มีความเป็นโรงภาพยนตร์ในอดีตที่ยังคงคลาสสิกอยู่นั่นคือ Prince Theatre ในอดีตนั่นเองครับ
ใช่ครับ แล้วต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าของพี่เฮนรี่และชายด้วยนะครับ จากจอห์นเฮนรี่นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการ Movie Guru ของเราครับ
และท่านใดอยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนนะครับ สามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการได้นั่นคือ Movie Guru TV Show และท่านใดที่พลาดการชมเพราะติดภารกิจก็สามารถเข้าไปใน YouTube Channel อย่างเป็นทางการของเราได้นั่นคือ Movie Guru TV Show เช่นกันครับ
วันนี้นะครับหมดเวลาของเรา 2 คนแล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอกับเราและรายการ Movie Guru ได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง GMM 25 ครับ วันนี้เรา 2 คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ